ประมวลภาพงานวิวาห์อายว่านไฉจัดเรียบๆที่บ้านเต่บรรยากาศน่ารักมาก ถือฤกษ์ดีเข้าพิธีวิวาห์กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ววันนี้วันที่ 4 พฤศจิกายน 2565 สำหรับคู่ของอายกมลเนตรกับว่านไฉอาสาพาไปหลง โดยงานในช่วงเช้านั้นก็จัดขึ้นอย่างอบอุ่นและเรียบง่ายที่บ้านที่ชับเป็นเรือนหอ งานนี้มีครอบครัว เพื่อนพ้องที่สนิทเข้าร่วมงานอย่างชื่นมื่น นอกจากนี้ยังมีพี่สาวคนสนิทของเจ้าอย่างหญิงรัฐา ได้มาร่วมงานและโพสต์แคปชั่นว่า Welcome to the fam ยินดีกับยายอูดกมลเนตรเด็กน้อยของกลุ่มคนเก่งของพี่ๆเดินทางกันมานานจากวันแรก วันนี้ยายเด็กกะโปโลของพี่ๆออกเรือนแล้ว ขอให้มีความสุขมีสติในการใช้ชีวิตคู่ใช้เหตุผล ความเข้าใจในการดำเนินชีวิตพี่เชื่อว่าอายและว่านจะเดินทางด้วยกันไปบนเส้นทางของกันและกัน ยาวนานและมีความสุขแน่นอนสุดท้ายนี้ ขอบคุณน้องว่านที่มาดูแลน้องเล็กของพวกเรา รอวันเก็บกระเป๋าเดินทางกันนะแก๊งเรามีคนเพิ่มมาอีกหนึ่งละค่าแฮชแท็กทริปใจง่ายครอบครัวขยายแฮชแท็ก แต่งที่บ้านว่านไอทีมงานนิวส์ได้รวบรวมภาพงานวิวาห์ช่วงเช้ามาให้ได้รับชมด้วยค่ะ